อาจารย์ทำมาสองรอบแล้ว
ครับ
สามแปดตัวสรัญยูกับน้ำพึ่งนัทธริกา
ครับ
ทำมาปีดานัน
พระเอกนางเอก ซึ่งตอนเนี้ย ตัวตัวผมกับอาจารย์เองเนี่ยทราบอยู่ว่าเป็นเป็นนักแสดงท่านใด
ต้องให้ manager project เพลง Executive อ่าอะไรก็ Executive Producer ที่ยกให้ วันนี้เด็ก เด็กต้องนำผู้ใหญ่
โอ้โห
เด็กต้องนำผู้ใหญ่ คิดใหม่คิดเปลี่ยนต้องให้คนรุ่นใหม่คิด อาจารย์ทำมาสองรอบแล้ว สามแปดดูที่ว่าปี หกหกหกเจ็ดเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาคิดอะไร ต้องให้เขาคิดต้องถามเขาต้องถามเขา
ก็เอ่อผมได้รับมอบหมายนะครับให้กับกับท่านอาจารย์เรืองยศเนี่ยให้ดูแลโปรเจกต์เพลงในซีรีส์ละคร มนต์รักลูกทุ่ง ทางช่องสาม เอช ดี นะครับ ก็ ก็เลยหารือท่านอาจารย์เพราะว่าจริงๆอาจารย์เรืองยศเนี่ย ถ้าเล่า ถ้าเล่ามานี่คืออาจารย์เป็นเป็นโปรดิวเซอร์ที่ประสบความสำเร็จกับมนต์รักลูกทุ่งเนี่ย ถึงถึงสองยุคด้วยกันถูกไหมครับอาจารย์
สองยุค สองยุค
ตั้งแต่ยุคยุคที่เป็น
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
ที่พี่ตัวสรัญยูกับน้ำพึ่งนัทธริกาทำมาปีดานัน
ครับ ครับ
แล้วก็ดาราบีโรสร้างตอนนั้นนะฉายช่องเจ็ดอันนั้นถล่มทลายมาก
ครับ อันนั้น เรียกว่าหลายล้านตลับดีกว่า
อาร์ เอส
ครับหลายล้านตลับ
เป็นคนผลิตเพลง
ครับหลายล้านก๊อปปี้เลยประสบความสำเร็จมาก
คือเป็นสิ่งที่ วงการก็งงอยู่เพลงเหล่านี้
ครับ
ดังขนาดนี้ได้ยังไง
ครับ
เพลงเก่า ละครเก่า คนคิดคนคิดไม่ถึงว่า ละครเก่าแบบนี้ จะมีคนดูเหรอคิดเนี่ยคิดงี้นะ
ครับครับ
ตอนมาทำเพลงทีแรกผมคิดว่า ก็เพลงเก่าธรรมดาธรรมดาเนี่ย จะดังหรือ <laughs> สุดท้ายสิบหมื่นนี้ยัง คนยังจำหน้าสรัญยู ร้องเพลงสิบหมื่นใช่ไหมสัญญากลาเพลงใหม่นะสัญญากลาเนี่ยเพลงใหม่
ครับ
แต่สิบหมื่นแม่ร้อยใจน้ำลงนกร้อง รูปหล่อถมไป
นักร้อง ครับ
อันนี้เพลงเก่า
ต้องบอกผมผมบอกว่า ค่อนข้างจะจะเป็นอะไรที่ต้อง ดูแลเป็นพิเศษมากกว่าเพราะว่าคำว่า มนต์รักลูกทุ่งเนี่ย คำที่มันแข็งแรงมันมันมี มีความหมายมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นแล้วก็คำว่าลูกทุ่งเนี่ยแทบจะเป็นว่าก็เป็นว่าทำเพลง character หนึ่งที่อยู่กับกับบ้านเรา เพราะฉะนั้นการรักษารากเหง้าไว้กับการพัฒนา เขาเรียกว่าอะไรทั้งทั้งทั้ง การร้องหรือว่าดนตรีที่จะต้องให้เข้าสู่กับยุคสมัยยุคนี้ ผมว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดผมว่าแต่ผมก็ ก็ เชื่อมั่นในความที่อาจารย์ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า
เอาเท่าเดิมแน่ๆอย่างน้อยๆนี่มันเท่าเดิมแน่ๆมันไม่ต่ำกว่านี้
สองยุค สองยุค ครับ
แต่ทำไงให้มันใหม่ขึ้นผมต้องอาศัยเขา
ครับ ครับจะมีเพลงที่คัดมา เป็นเพลงที่เป็นเพลงเก่าเรามองว่าเป็นเพลงเก่านะอยู่ห้าเพลง
ค่ะ
แล้วก็เพลงใหม่ที่เขียนขึ้นใหม่หมดเลยเนื้อหาใหม่ดนตรีใหม่ อีกห้าเพลง ครับแล้วที่เหลือก็เป็นพวกเรื่องสกอร์ที่อยู่ในในตัวเพลงอันนี้ก็รับมาทั้งหมดทั้งทั้งอาจารย์แล้วก็ผม มีบางเพลงที่ปรับเยอะ บางเพลงที่ ไม่ปรับเลยแต่ปรับดนตรี บางเพลงอาจจะลามไปถึงเพิ่มเนื้อเพิ่มอะไรเพื่อจะให้ให้ดูเข้ากับยุคยุคทุกวันนี้ครับ
แล้วคนร้องจะเป็นใครบ้างเป็นพระเอกร้อง
เป็นพระเอกนางเอกซึ่งตอนนี้ ตัวตัวผมกับอาจารย์เองเนี่ยทราบอยู่ว่าเป็นเป็นนักแสดงท่านใดแต่ว่า ถ้าจะเอาแบบเมคชัวร์เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ทางกองละครเขาเขาส่งข้อมูลสื่อสารอันนี้รอรอฟังข่าวจากกองละครแต่แต่บอกได้เลยว่าเป็นพระนางที่เขาคัดมาแล้วนี่ ต้อง
ร้องเพลงได้ด้วย
อ๋อร้องเพลงร้องเพลงดีด้วย
อ่า ร้องเพลงดีด้วย
ที่นักแสดงล็อตนี้ร้องเพลงดี ครับเท่าที่เท่าที่ผมเช็คอะไรมาคร่าวๆแล้วนะครับ
อาจารย์ได้ฟังแล้วใช่ไหม
ได้ฟังได้ฟังนะ
เป็นไงบ้างคะ
บางท่านก็มีบางท่านก็มีงานที่เคย
ร้องเพลงดีแล้ว
ที่เคยออกซิงเกิลออกอะไรพวกนี้ก็มีครับ ก็มีครับตัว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  ตัวนักแสดงนะครับครับตัวนักแสดงเองก็ ร้องเพลงดี